แปดไร่ครับ
ยี่สิบแปดไร่ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ปทุมธานีหนึ่งครับ
ปทุมธานีหนึ่ง
หรือหอมปทุมครับ
เออก็คือหอมปทุมอะนะนะครับอ่าตอนนี้ข้าวกำลังสวยงามเลยครับ
ครับผม ครับผม
นะครับใกล้เกี่ยวแล้วเนาะ
ครับ ประมาณวันเสาร์นี่แหละครับ
อ่าอีกไม่กี่วันก็เกี่ยวแล้วครับอ่ะเรามาพูดคุยกันนิดนึง
ครับผม
นะครับปีนี้เอาอะไรมาใช้ครับ
ผมใช้ตัวนี้อยู่ครับ
อ่านวัตกรรม โฟร์ทรี
ใช่ครับผม
เอามาเสริมเนาะ
ใช่ครับ
ลดปุ๋ยไหม
ก็ตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจไงคือครั้งแรกที่ว่าใช้เต็มสูบใช่ครับผม
อ๋อใช้ครั้งแรก ก็คือมันยังไม่ได้ลดปุ๋ย
ก็ยังยังยังไม่ลดปุ๋ยครับผม
แล้วพวกยาเคมีอ่ะ
ก็มีลดแล้วครับ เพราะมันไม่ไม่ไม่เป็นโรคอ่ะ
อ่า
เราก็เลยลดลงมา
ก็คือได้ในส่วนของการลดยาเคมีภัณฑ์ต่างๆ
ใช่ ใช่ครับผม ใช่
อ่าก็ถือว่าประหยัดลงเนาะแล้วโฟร์ทรีแพงไหม
ใช่ ก็ไม่แพงครับ
อ่า
แล้วใช้ได้เป็นซองใช้ได้ไม่รู้กี่ไร่เลย
เออ
เป็นสิบไร่อ่ะ สิบห้าไร่อ่ะเพราะผมใช้เนี่ยนาไปยี่สิบแปดไร่ผมใช้สองซอง
เออ ก็
ต่อครั้งหนึ่ง
อ๋อ อ๋อแค่นั้นเองก็แสดงว่าฉีดสี่ครั้งหมดไป
ครับผม แปดแปดซอง
ประมาณแปด แปดซอง
ใช่ครับผม
นะครับก็ถือว่า ประหยัดเนาะ
ครับผม
อ่ะอีกนิดนึงครับสังเกตได้ยังไงว่าเราฉีดเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยความสมบูรณ์ของข้าวการเปลี่ยนแปลงของข้าวมันแตกต่างจากที่เราไม่เคยใช้
ตอนแรกเลยคือขั้นแรกฉีดหนแรกได้สักพักหนึ่งผมมาถอนถอนผมเป็นคนที่ว่าผมลงนา
อ่า
คือถอนมารากมันจะยาว แล้วมันจะเยอะ แล้วรากมันสะอาดรากมันขาว
อืม ครับ
แล้วต้นคือพอฉีดหนสองมาคือข้าวมันจะรัดกว่าจะกว่าที่อื่นอ่ะ
อ่า
คือมันจะเขียวใบตั้ง มันมันจะไม่เหมือนไม่มีโรค
อืม ครับก็คือเราเห็นความสมบูรณ์มาตั้งแต่ระยะแรกเลย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับฉีดทั้งหมด
สี่รอบครับ
สี่รอบโอเคหมดไปแปดซองเองเนาะประหยัดมากเลยใกล้เกี่ยวแล้วอ่ะขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูครับว่าข้าวหอมปทุม
ใช่ครับผมใช่ ครับผมใช่ครับ
นะครับของพี่มานะเป็นอย่างไร
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะฝากอีกนิดนึงครับอยากจะให้พี่มานะบอกเกษตรกรว่าการเอาโฟทีมาเสริมกับข้าวของเรามันดีอย่างไร
ผมว่ามันมีประโยชน์เยอะนะครับ ลดต้นทุน
ครับ
เคมีภัณฑ์บางอย่างลงไป
ครับ
แล้วก็คือการเดินการรากการข้าวต่างๆ มันจะมันดูสะอาดตา
อืม
คือเรามองไปข้างล่างเนี่ยเราคนที่ว่าเถอะลงมาในนาเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นความแตกต่าง คือละใบเบิร์มจะไม่สกปรก
อืม ครับอืม
ครับผม
ก็คือเห็นข้าวแล้วมันมันดีอ่ะ
แล้วตอนนี้ ตอนเห็นตอนใกล้ๆจะเกี่ยวเนี่ยรวงมันจะยาวกว่าที่อื่นเขาที่ผมเคยดูเพราะผมก็ตะตะลอนดูนาคนอื่นเหมือนกัน
<laughs> คือเราเห็นของเราแล้วเรามีความสุข
<laughs> ใช่ใช่ครับ มันภูมิใจครับผม
โอเค อ้าวขอบคุณพี่มานะมากวันนี้นะครับผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ